โบยพี่น้อง หิมะกินตำบักฮุงนำกันเนี่ย ตำบักฮุงขนมเส้นแห้งสมุนไพรกับยายชมพูหิมะหิมะเลิศสะแมนแตนเลยพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งข้างนี้พุ่นนะมันอีหยังนี่ ผักสด ผักสดกับ ซี่โครงกระดูกหมาดำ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 โบยเลิศสะแมนแตนเลยพี่น้อง หิมะลุยนำกันบัดทีนี่พี่น้อง พี่น้องโบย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 กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวตำบักหุ่งขนมเส้นโอ้ยมันน่ะเข้ากันคักพี่น้อง พี่น้อง ปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บหลายบ่ได้สนใจเลย แต่พี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่เอ้ามื้อนี้ผมคือตก คืนมา เลือดสิมันแต่งเลยปุ่นน่ะนี่อย่างนี้โอ้ ผักเต็มถาดเลยปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะเบิ่งไกลๆโอ้ซี่โครงกระดูกดากหมูบู๊เลยจะไม่แต่นี่อันนี้เป็น ขนมจีน ขนมจีนกับส้มตำบู๊ เลือดสมัยแต่นผู้ใดสิเอาอันไหน พวกเจ้าสิเอาอันไหนเอาอันนี้หรือเอานี่ยายพูดเอาสองอย่างเลยเฮ้ยเลยสมัยแต่นที่มากินน้ำกันแบบทีนี้พี่น้องพี่น้องมันสิมองบ่ค่อยเห็นขนมจีนปานใดเด้ ว่ามันเตี้ยไหม มันบ่มีที่วางหรอไหม มองเห็นสำนีก็เอาเนาะเอาเรียนมาทางนี้ในจักหน่อย นี่ได้มองเห็น เออนี่เห็นบ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่เรียนไปเรียนมาตกนี่แม่ อดกินได้เด้อสิบอกให้บ่เลยนั่นแต่เลยโอ้ชีดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน โคกเปิดบริสุทธิ์โคกอีกแล้วพี่น้องเปิดพระอบกันมาที่นี่เบาเปิดพระอบพบข้าวเหนียวอาจจะนวลๆโอ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะเธอข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเจ้าคนละเต็มกล่องเลย จะให้ดู ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอีหลีเหรอนี่เลือดสมันแตนเลยเบา เอาลืมมามีดเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเอามีดมาก่อนปูนี่ปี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 แซ่บหลายปูนี่ปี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 แซ่บหลาย เลือดสมันแตนเลย เนี่ยมีดมานี่สิกัดให้เบิ่งเห็นว่าโอ้ยหน่อย แซ่บ เลิศ เลิศสมันเต็น เป่าคาถามหาเนียมเพียงแฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมาหายายชมพู่แล้วหาทางออกพอได้แต่เด้อ หักยายชมพู่ไว้ ชมพู่เป็นตาหักอย่างนี้วะ กินแซ่บกินนัวให้เบิ่งสุมือสุเว้น ว่างก่อนนี่นะบ่ นี่สิคุยตะมูเลยแบบนี้ มันแซ่บ จัง ว่าฮ้อนฮ้อน มันเปียครับ เปียดีดิ คนน่ะ เลิศเลิศเลิศ มองเห็นผักปะสวยมาเฮา มาเฮาดีดี กินข้าวยังไหนมากับเฮา มันเลือดไหม ไม่เอาขนมเส้น ข้างบ้าน มันไปเฮ็ดงาน ก็ต้องมาไว้นอกบ้าน อยู่คนเดียวมันเหงาไง มองเห็นบ่มองเห็นบ่ คุยกับแม่ใหญ่เบิ่ง ลมพัดมาวีวีไม่ถังคุณครูแตกเบาะ มันเลิศเหมือนกัน พี่น้องเอ๋ย กินคนเดียวลูกผัวไม่เกี่ยวอีกแล้วย่ำไหนกับย่ำนั่น นี่มันจันเนาะ มันจันมันจัน เลิศพี่น้องกินโคกก่อน เผ็ดตำหูตำหูแพ้เผ็ด จะพ่อจะแม่ อุ้ยมันเลิศ กินมันซี่โครงกระดูกหมูย่างกับตำบักหุ่งมันละแซ่บนะ โอ้ แล้วเพิ่มไรละครั้งเขาอยู่ กำลังกิน เพน แซ่บ เลิศ เหมือนกัน ตกกันเนาะ สิสูบเส้นนี่เบิ้งเส้น ถ้าน้ำต้องหู ผู้ใดเป็น ถ้ากินเส้นขนมเส้นแซ่บๆนัวๆ มึงกินสมุนไพรแอดมายันพูดเด้อ จะพอได้ไหม